สวัสดีครับ ไลฟ์สดจากเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม ในระหว่างการเดินทาง เข้า กรุงเทพปทุมธานีนะครับ ระหว่างการเดินทาง เบิ่งนอน มารอบนี้เอาลูก นอนตักปวดดากเลยพี่น้อง เพราะว่าเป็นเป็นใหญ่เป็นสาวขึ้นแล้วนะ ตอนแรกว่าจะบินครับ ตอนแรกว่าจะบินแล้วทีนี้เมื่อวานผมไปทำธุระ
เจ็บคอเลย เจ็บคอเลยค่ะ
ใครที่ยังไม่ตามเพจนี้ช่วยติดตามด้วยนะครับ จริงๆแล้วเพจนี้คือเพจหลักครับ
ยางหักเลยค่ะเอามีบ่
สำหรับเช้าของวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะ กำลังเดินทางเข้า กรุงเทพ ปทุมธานี ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
ขนมไหมคะ รถไหมคะ
น้องพลอยตื่นแล้วครับแต่ว่าน้องเพชรเพิ่นพึ่งนอน ตอนนี้ถึงปากช่องครับ
ไม่หรอคะ
ออกมาแต่ตีสี่ ไปยังกรุงเทพพี่บอยไปคอนเสิร์ตครับผม ไปคอนเสิร์ตมาแล้งอยู่พัทยาครับ วันนี้อยู่ที่พัทยาสายสาม สวัสดีจ้าจากเด็กปราจีนบุรีสวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับผม ป้าพี่น้องเขามาเลี้ยวอีหลี ตอนแรกว่าสิบินครับแต่พอดีเมื่อวานต้องไป เบิ่งงานอยู่โรงแรมครับ
ได้ไหมจ๊ะ
ไปจนค่ำบ่ได้เห็นหยังเลย เพราะว่าเมื่อวานอ่ามื้อก่อนมื้อเช้าวานนี่ อยู่นครพนมนะครับกลับมาฮอดขอนแก่น สิบ สิบเอ็ดโมงกว่าจะหลับมาหลับบ่ายโมงครับ มาหลับบ่ายโมงครับ มาตื่นสี่โมงแลงเนี่ยในนอนสามชั่วโมงกัน
น้อง
เดินทางปลอดภัยครับขอบพระคุณครับมาบอแม่ป่าระยองมานี่ พี่กิ่งมาไหมครับ คุณจะสาวเพชร
หนูชื่ออะไรคะ
สาวเพชรเป็นนอน
หนูชื่ออะไรคะ
แม่สีนวล
เห็นไหมแม่จะเห็นเหรอ
พี่จ๋า
อะไรนะจ๊ะ
เสียงผู้หนึ่งเบาจอยๆอยู่บุญ
รถค่ะ
จ๊ะมอไซค์
ปังๆนะคะคืนนี้บอสบอยซอแอนครับผม
หนาวเหรอคะ
หอกหอกเม็ดค่ะไปดูไหมพ่อ
แม่ก็หนาวเนี่ย
มาไหม
ดูสิ
มาไหม มาจะเอ๋มาจะหน้าจอหน่อย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อน
มาเร็ว
สวัสดีตอนเช้าก่อน
สวัสดีค่ะจะบอกเขาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะน้องพลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน จ้าน่ารักมากเลยตาหวานหน่อยตาหวานหน่อย ทำตาหวานหน่อยสวยจังเลย
การทำตา
ตาหวานตะวันหนาแคมแม่มคือเขา พาตาแฝดไปเล่นน้ำทะเล ทศพลโทรัก ทนายเหลิมสวัสดีครับ
พูดเลย เลยแอล แอลมันปัด
เสด็จไปทะเลบ่น้องมือแรงนี่น้อง น้องพลอย
ไปไปไป
พลอยไปทะเลไหม
ไปไหม
ไปไหมพ่อถาม
ไปดูน้ำทะเลไหมคะ สิบอลแลนลงทะเลบ่
หาแม่มา หาแม่จ้า
แม่เสริมสวัสดีครับ
Thank you.
จะเอก ตาหวานหน่อย เอา คือทรายหัววะหืม เป็นอย่างคือทรายหัว
ตะวัน ตะวัน
แค่แมมสิไปใส่จ้าไปกรุงเทพครับ ช่วงนี้เรามีออนทัวร์กรุงเทพ แม่แมววงศรีเมืองสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับพี่อรไทย ขอบคุณครับพี่วารุณีปู วงปุ่น เอาเพจคณะไหล เพราะว่าเพจนั้นเพิ่งลงคลิปไป สองสาวคนหนึ่งตื่นแล้วคนหนึ่งยังไม่นอน พลอย
อืม
พลอย พลอยจ๋า
เออเงิน
พลอยจ๋าจ๋า หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
พลอยสาย
พลอยปุ พลอยปุริสาย ปุริปุริหายไปไหน
ค่ะด้วย ปุริสาย
เอาใหม่
โอ้ย
ลุงวิทย์
ลุงวิทย์
อ่าเอาหนูหนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ
เด็กหญิง
เด็กหญิง
พูดช้าๆเออ
พลอยสาย
พลอยปุริสาย
พลอย ปุริสายค่ะ
พี่หวานพี่หวานมิวนิก ครัวไทยมิวนิกเยอรมนีสวัสดีครับสวัสดีครับตื่นแต่เช้าจังเลยหรือว่ายังไม่นอนตื่น เดินทางตีสามครับเอื่อย เมื่อวานนี่ผมเมื่อโรงแรมสารคาม ที่นี่ก็กลับมานอนขอนแก่น ครับ บัดบัดดีป้าหวานหน่อยบัดดีป้าหวานหน่อย สวัสดีป้าหวานหน่อย
สวัสดี
อยู่ทางบุญจักโมงแล้วเอื่อย ทางบุญกับคงสิดึกแม่นบ่ฮะ เที่ยงคืนบ่ไอ้ ตีสองตีสามบ่ครับตอนนี้เมืองไทยเจ็ดโมงเช้า มานอน หลับประมาณ กลับมาจากสารคาม นอนหลับประมาณ สี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตื่นแล้วบัดนี้บ่หลับ มาหลับถึงรถขึ้นออกเดินทางมาตั้งแต่ตีสาม สาวแคมแมมคือบ่นอนจากคนเก่ง มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับตอนเย็นวันนี้ครับ อี พี ที่สิบเจ็ดนะฮะของเดือนมีนาคมนะครับ แล้วเราก็จะไปต่อเดือนเมษายนแล้วก็จะหยุดพักเพื่อที่จะ เตรียมปิดฤดูกาลนะครับเร็วนะเห็นบอกแป๊บหนึ่งปีที่เก้า ก็สิบพันไปก็สิเป็นปีที่สิบ สู้ๆครับเฮียเอ็มสวัสดีครับเฮียเอ็ม จะจะแม่ไหม จะแม่ จะ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณครับ ไม่ได้นอนเนี่ยตัวเองไม่นอน อ๋อพี่ก้อยสวัสดีครับ
ดูมันด้วยดูปิดปากเข้าไป
อยู่สวีเดนตีหนึ่งเก้านาทีครับผม
ปาก
สองสาวเบาเก่งเนาะเป็นตาสร้างคักแท้เยอรมันตีหนึ่ง ทางยุโรปก็จะเป็นประมาณตีหนึ่งเนาะ อากาศเป็นไดเนี่ยครับทั้งคุณ
นี่ในเขาต้องมากินนะ
ใกล้ฮอดแล้วยังครับลูก
เขาบอก
ตอนนี้ถึงกำลังเข้าสระบุรีแล้วครับอีกประมาณชั่วโมงเศษ
เขา สอน เขาสอนว่าในสอนมันบอกว่าเป็น
แค่แม่มตื่นแล้วครับ
อยากอายเขาต้องไปกินลาบก่อน
เป็นกำลังใจให้ค่ะจากยุโรปค่ะพี่คนวาปีปทุม ขอบพระคุณหลายๆครับพี่อยู่เมืองใดครับ จุ๊บหอมแก้มหน่อย หอมหน่อย เอาหอมแก้มกันหน่อย หอมแก้มหน่อย หอมแม่ก่อน หอมแม่ก่อน อืม
อร่อยจ้า
ทายไงเนาะ
น้องมดจ๋าของ
มือแรงอยู่พัทยาสายสามครับเต็มวงใจกันลอย
ดูทีทีวีหน่อยจ้า
สวัสดีตอนเช้าค่ะเย็นนี้ขึ้นเวทีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะยายจะรอชมในไลฟ์ อีกไม่กี่ชั่วโมงถึงสิบสามล้านวิวแน่นอนโอ้ขอบคุณครับ
จ้า
อะไรนะ
อะไรนะ
น้องพลอยว่าไงนะครับ
ดูหน่อยจ้าดูอะไร
หน่อยจ้า
อ๋ออยากดูไปดูเลยค่ะ ดูได้ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะจากประเทศญี่ปุ่นขอบพระคุณครับ
ไม่ไปดูหรอ
วันนี้คิดว่าจะได้กินทุเรียน <laughs> จากสวนนงนภัส สวัสดีคุณแม่ครับแม่เข้ามาแล้ว
อ๋ออยากดูแมวเหรอ
เจ้าของนอนแม่
อ๋อ
เจ้านายเรามาทักทายแล้วครับพระประแดงโปรโมชั่นสวัสดีครับ
จับได้ก็ได้ อยากดูแมว สองพันอ๋อ
กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับผม
หาแม่ไปบอกแม่
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทอีพี
บอกแม่ก็ได้
ที่สิบเจ็ดนะปีที่เก้า
แมว
เราทำไลฟ์สดมาเข้าสู่ปีที่
แมวอยู่ไหน
อะไรก็จะว่า
อืม
ดูแมว
แมวสีอะไร
ปีที่ห้าแล้วนะครับ
แมวสีส้ม แมวสีส้มที่กินกินอะไร
ไลฟ์สดกลุ่มปิดของใจเกินร้อยเรา
โอ้แมว
กิน
ทำมาเข้าปีที่ห้าแล้วนะครับ
กินพิซ
แต่ละปีก็จะมี
กินพิซซ่า
ประมาณปีละยี่สิบสอง อี พี นะครับ ยี่สิบสอง อี พี บ่แม่นร้อย อี พี หรอบ่รวมแล้ว ปีละยี่สิบสอง อี พี ก็ห้าปีแล้วนะครับ ในช่วงโควิดเราทำสัปดาห์ละ หนึ่งรอบ เดือนละสี่ครั้ง เยอรมันติดลบหนึ่งองศาค่ะโอ้รักษาสุขภาพนะครับ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นอยู่ปุ่นเนาะสภาพอากาศกับร่างกายของคนมันก็สิปรับเข้าหากัน ผมก็เคยไปในช่วงที่ ช่วงที่หนาวช่วงไม่ไม่เคยไปช่วงอากาศติดลบนะครับ ไปช่วงอาจจะเป็นหน้าร้อนของที่นั่นแต่ว่าถ้าวันไหนไม่มีแดดมันก็จะหนาวเย็น ได้กินแน่นอนจ้าขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ เหมากลุ่มปิดให้หน่อยใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม ขอให้อายครอบครัว ขอให้อายและครอบครัวปลอดภัยจากม่านทั้งหลายสู่สู่ปังปังเด้อขอบพระคุณครับ กับภาวนาสวดมนต์อยู่ครับแต่ว่า มันก็ หอดวาง ที่เราจะต้องเจอแล้วก็เรียนรู้ กับมันเนาะพี่น้อง บางเทื่อเฮา บ่ขับลุกคือจังรถนี่แหละเฮาขับบ่ชนมันก็อาจสิมาชนเฮาเองมันก็บอกบ่ถูก แต่ทุกอย่างมันก็ต้องผ่านไปอยู่แล้ว บาปภัยบุญมันล่ะมันก็สิเป็น ทุกอย่างมันคือกรรม ผมเมื่อสวดมนต์ภาวนา <laughs> สวดมนต์ภาวนาซุมื้อดิหาพ่อหาแม่หาครูบาอาจารย์แผ่เมตตาซุมื้อเฮ็ดหยังกับ กับผู้ติดตามก็คงสิสิเห็น นะครับ แต่ใดๆแล้วบางครั้งเราหลีกเลี่ยง แต่ถึงวาระมันก็ต้องเจอ แต่ก็สร้างมัน ครับเหมารอแล้วครับขอบคุณเฮียโอ๊ตครับผมใครที่เหมาแล้วยกมือหน่อยครับ เหมาเดือนมีนาคมก็ได้นะครับหรือซื้อเฉพาะเป็นรอบนี้ก็ได้รอบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท แต่ถ้าเหมาคือ อี พี ที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดแต่ อี พี สิบหกเราเราโชว์ไปแล้ว
ดูกอไก่ไหมคะ
วันที่ยี่สิบเพชรพลอยมาไหมครับไปครับผม
ดูกอไก่ เอ บี ซี ไหม เอาไหมคะ
ตะเกียบในแดนจิมจิขอบพระคุณครับ เลาะ
เราจะท่อง เอบีซี
หน้าเต็มจอผู้รู้ เดินทางปลอดภัยคุณพระคุ้มครองขอบพระคุณครับ ช่องนี้อร่อยแน่สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับ คุณแม่อนุรักษ์ชัยเสนาเหมาแล้วค่ะเหมาทุกรอบเลย ขอบพระคุณครับแม่ พี่จารุวรรณ วันนี้เจอกันในกลุ่มนะครับ อยู่ในกลุ่มตอนนี้ รอบที่แล้ว สี่พัน คน สี่พัน คนซึ่งไลฟ์สดของใจเกินร้อยอ่ะมันก็จะเป็นไลฟ์ ที่เราได้แสดงสดในงานเจ้าภาพ และงานคอนเสิร์ตเรามีทุกวันนะฮะมันอาจจะได้ปรับเปลี่ยน โชว์นิดๆหน่อยๆสลับสคริปต์หรือเปลี่ยนสคริปต์ไปบ้างแต่ว่า อี พี ที่สิบ สิบแปดมีโชว์วัฒนธรรมนะครับ อี พี ที่สิบแปดมีโชว์วัฒนธรรม อย่างมาพัทยาโชว์ที่พัทยาวันนี้เขาก็จะเน้นความสนุก เราจะไปโชว์อะไรที่มันยืดเยื้อไม่ได้นะครับมันก็จะเป็น feel แบบคอนเสิร์ต เพราะว่าเขามาแสดงสดหน้าเวทีพร้อม นะครับแล้วก็ไลฟ์ให้ทุกท่านได้ชมอยู่ทางบ้านด้วย ขอบพระคุณคุณแม่ เอาเอาเอาครับ พ่อปวดดากเลยดินี่ เอาแฝดมาหาย่าอ้อนหน่อยเด้อพัทยา นอนก่อนเด้อบ่ได้นอนตั้งแต่หมู่บ้านเป็นอย่างพี่ก้อยคือบ่นอน ใส่ใจก็เรื่องใดคือบ่นอน สุขภาพก็ดีขึ้นแล้วครับน้ำหนักก็ผมเป็นคนอ้วนเร็วผอมเร็วถ้ากินอะไรไม่ได้เนี่ยสัปดาห์หนึ่งผมลดเยอะอย่างรอบนี้คือเยอะลดหลายที่สุดใน ใน เป็นแบบ เป็นความทรงจำเลยว่าไข่รอบนี้น้ำหนักลดสิบโลอะครับ แต่ว่า ก็เป็นคนที่น้ำหนักขึ้นเร็ว เมารอแล้วจ้าครับผม ไปดูที่หนองฮีนครพนมสุดยอดมากคนเยอะมากๆขอบพระคุณครับ เม่นที่ละไนนี่บ่หลับบ่นอนบ่ลูก ถ้ากันกินสอดแจงตี ไปนอนเก็บแห้งไว้เฮ็ดงานเด้อวันที่ยี่สิบสี่มีโชว์นะ เฮ็ดให้มันแล้วเด้อลูก เฮ็ดโชว์ให้มันแล้วเด้อสิได้เฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง จะไปแสดงอยู่ที่ไหน คิวงานอยู่ที่หน้าเพจนะครับเพจนี้เพจหลักแล้วก็อีกเพจหนึ่งคือเพจบอยสิริชัย จะมีคิวงานอยู่หน้าเพจนะฮะ ส่วนคิวงานแอนอรดีก็อยู่ที่เพจแอนอรดี เราก็ไปดูตรงนั้นนะครับมันก็สิได้อัปเดต ในทุกๆวัน บางเทื่อถามผมผมก็ ผมก็ จำได้มือต่อมือคือกันผมก็ลืมเพราะว่ามันมีงานซุมือเนาะ บางเทื่อ ผอมคักอยู่จนแม่ตกใจบ่เคยเห็นลูกผอมปานนี้ แม่นครับแม่ คือคิวงานน่ะบางเทื่อผมก็ลืมเด้บ่ฮู้ฟ้าฮู้หมอก บ่ฮู้ที่ฮู้แดนเพราะว่าก็ไป ล้ำแล้วก็ขึ้นเวอ่าล้ำแล้วก็ขึ้น สมมุติว่าคันล้ำอยู่บ้านเฮาเนาะสอดแจ้ง เตยลาแล้วก็ขึ้นรถนอน นอนเขาก็คนขับรถก็พาเดินทาง ค่ำมากอะ เห็นเวทีแล้ว บ่เห็นฟ้าเห็นหมอกบ่เห็นบ้านเห็นเมียงบ่เห็นที่เห็นแดนแล้ว
ใช่
บ่มีวันเสาร์วันอาทิตย์เด้อหมอลำ
ใช่